สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับมีเรื่องราวการลงทุนทั้งในตลาดหุ้นไทยข่าวสารจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ถ้าหากใครติดตามเรื่องของทองคำเดี๋ยววันนี้เราก็จะพูดคุยกันในประเด็นนี้กันด้วยนะครับติดตามได้ตลอดทั้งรายการครับเรามาเริ่มต้นกันที่การอัปเดตตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับตอนนี้เปิดตลาดมาเป็นที่เรียบร้อยดัชนีก็ยังคงบวกได้ต่อนะครับวันนี้
ค่ะ
เซ็ต Index ขึ้นมาอีกประมาณเกือบๆห้าจุดครับหุ้นไทยตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม จุดโดยประมาณนะครับยังคงมีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐจะปรับตัวร่วงลงไปอยู่มากพอสมควรก็ตามนะครับปัจจัยที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างที่รายการเราได้นำเรียนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับว่าช่วงเช้ามืดของเมื่อวานจากเวลาบ้านเราเนี่ยนะครับหลังจากที่ตลาดหุ้นอเมริกาปิดคืนก่อนหน้าไปแล้วเนี่ย Facebook เขาประกาศผลประกอบการออกมาอย่างน่าผิดหวังนะครับซึ่งเขาก็ให้เหตุผลนะครับว่าหลักๆแล้วมาจากการที่บริษัท Apple เนี่ยได้มีการออก iOS ตัวใหม่เนี่ยนะครับก็คือเมื่อเราอัปเดตไปแล้วเนี่ยทาง โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับเขาจะถามเราก่อนว่าเราอนุมัติให้บรรดาโซเชียลมีเดียเข้าถึงข้อมูลเราหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ไปปิดกั้นโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้โดย Facebook เนี่ยนะครับซึ่ง Facebook ก็บอกว่านี่คือเหตุผล ที่ทำให้ผลประกอบการในรอบไตรมาสที่ผ่านมาของเขาไม่ดีก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวร่วงไปอย่างมากแล้วก็กดดันบรรยากาศการลงทุนทั้งในดัชนีดาวโจนส์โดยเฉพาะ NASDAQ NASDAQ นี่ร่วงหนักเลยนะครับถือว่าติดลบภายในวันเดียวเนี่ยมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเลยส่วนดาวโจนส์ก็ติดลบไปประมาณ ห้าร้อย จุดนะครับอย่างไรก็ตามตรงกันข้ามกับเมื่อวานนี้ก็คือช่วงเช้ามืดของบ้านเราวันนี้เนี่ยนะฮะมีอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ประกาศผลประกอบการออกมาดีก็คือ Amazon เนี่ยนะครับประกาศผลประกอบการออกมาสดใสซึ่งก็ทำให้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ส เกิดภาวะตรงกันข้ามกับเมื่อวานเลยครับคือวันนี้เนี่ยนะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์ฟื้นตัวกลับมาได้ค่อนข้างชัดเจนมันก็เลยช่วยลดทอนผลกระทบเชิงลบไปอยู่บ้างเนี่ยนะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็เลยปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะครับคืนนี้ยังน่าติดตามครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาของการประกาศผลประกอบการของบริษัทใหญ่ๆหลายตัวซึ่งน่าจะชี้นำตลาดได้อยู่มากพอสมควรครับ
และภาพของความผันผวนดังกล่าวนะคะ ก็ส่งผลกระทบไม่น้อยนะคะ
ครับผม
กับตลาดในโซนเอเชียนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ หลายๆตลาดนั้นอาจจะมีภาพของความผันผวน มีแรงเทขายนะคะ แต่สุดท้ายแล้วสามารถ rebound กลับมาได้นะคะ แล้วก็ปรับตัวได้อย่างแข็งแกร่งเริ่มมีการ rebound กลับนะคะ ภาพของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยียังเป็นที่จับตานะคะ ว่าผลประกอบการที่จะทยอยประกาศออกมาในแต่ละบริษัทนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน เพราะว่ามันจะไปคาบเกี่ยวกับบรรดาซัพพลายเออร์ในโซนของเอเชียด้วย พร้อมกันนี้เองนะคะ ถ้าหากว่าเรามองไปค่ะ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญนั่นก็คือทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะคะ แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นยังคงอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เมื่อวานที่ผ่านมาการประชุมของธนาคารกลางสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือว่า อี ซี บี ถูกจับตา หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของธนาคารกลางอังกฤษนะคะ มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลทำให้เงินปอนด์ขยับแข็งค่า เงินดอลลาร์อ่อนค่านะคะ และก็ส่งผลหนุนนำไปที่ทิศทางของราคาทองคำแล้วค่ะ ราคาทองคำเช้าวันนี้นะคะ ขึ้นมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ และก็เป็นภาพหนึ่งที่อาจจะต้องติดตามกันต่อว่าในฝากฝั่งของ อี ซี บี ซึ่งออกมาระบุแล้ว ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่บอกว่าอย่างไรก็ตามแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยน่าจะมาถึงอันใกล้นี้นะคะ เนื่องจากทิศทางของอัตราเงินเฟ้อนั้นเร่งตัวสูงขึ้น ส่วนราคาน้ำมันเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ เพราะว่ามีการคาดการณ์ปัจจัยเพิ่มเติมว่าอากาศหนาวในสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะเข้ามามีผลกระทบกับกำลังการผลิตค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันก็เลยเป็นภาพที่หนุนนำทำให้ราคาน้ำมันในเช้าวันนี้ ปรับตัวสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี ในตลาดโซนเอเชียเวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ เก้าสิบ ดอลลาร์ แปดสิบห้า เซนต์ เบรนท์ยืนอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ห้าสิบ เซนต์นะคะ น่าจะช่วยทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานของบ้านเราน่าจะคึกคักด้วย
ครับผมวันนี้หุ้นไทยบวกขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ปริมาณการซื้อขายจนถึงล่าสุดนี้มีเพียงประมาณ
ค่ะ
เจ็ดพัน ล้านบาทเท่านั้นเองครับยังไม่คึกคักสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยแนวโน้มจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้าครับ
เช้าวันนี้นะคะยังคงสีเขียวสดใสสำหรับตลาดหุ้นไทยละค่ะ มุมมองต่อการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณบอยคุณแบนครับสวัสดีท่านผู้ชม
ครับผม แปดสิบจุดอีกแล้วครับนักลงทุนหลายคนเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าแถวๆนี้เราควรจะทำยังไงดีจะซื้ออาจจะไม่ค่อยกล้าแล้วต้องขายหรือเปล่าตอนนี้พี่สุเชษฐ์มองยังไงบ้างครับ
ครับ อ่ะอันนี้เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ณ
ครับ
real time ตอนนี้เลยนะฮะดาวโจนส์ล่วงหน้าขณะนี้บวกไปหนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดครับ NASDAQ บวกสองร้อยห้าสิบหนึ่ง
อืม
เอส แอนด์ พี บวกสี่สิบสาม รุสเซล สองพัน บวกสิบเอ็ด ราคาน้ำมันขึ้นมาหกสิบเก้าบวกอ่าที่ ดับเบิลยู ที ไอ เป็น เก้าสิบเก้าหนึ่ง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคือ real time นะตอนนี้ตลาดปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยตลาดในซีกของฮ่องกงเนี่ยนะครับบวกมาถึงห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดในขณะที่ญี่ปุ่นลงไปเพียงแค่เจ็ดจุดนะครับเพราะนั้นเนี่ยดัชนีตลาดทรัพย์จริงๆแล้วการทดสอบดัชนีเนี่ยจะมีตัวเลขที่สำคัญอยู่ตัวเลขหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกแปดศูนย์
ครับ
ในแง่ของงานวิเคราะห์เองเนี่ยนะฮะให้แนวต้านของของ SET Index นะครับทาง เอ เอส แอล เนี่ยให้แนวต้านของ SET Index เนี่ยไปอยู่ถึงระดับหนึ่งหกเก้าศูนย์นั่นหมายถึงว่าจะแตะใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะแต่กว่าจะถือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วเนี่ยจะทะลุผ่านหรือเปล่าโอกาสยากนะครับเพราะว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคหลายตัวมากนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยข่าวสารต่างๆผลการงานบริษัทจดทะเบียนในในกลุ่มของอุตสาหกรรมแบงก์ก็ออกมาแล้วยกเว้นแต่กลุ่มอุตสาหกรรมของน้ำมัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเห็นภาพอันหนึ่งก็คือเมื่อราคาน้ำมันปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันจะมีลักษณะโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นตัวไทยออยล์ตัวปตทตัวปตทสผ
ครับ
นะฮะก็จะมีลักษณะโดดเด่นค่อนข้างมากครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยงานวิเคราะห์ของทาง เอ เอส แอล เนี่ยให้หุ้นมาวันนี้ที่น่าสนใจของตัวหุ้นเนี่ยหุ้นตัวแรกนั้นเป็นตัวของฮานาเนื่องจากมีการฟื้นตัวของกลุ่ม NASDAQ นะครับและราคาของตัวฮานาเนี่ยลงมาค่อนข้างต่ำนะครับมายืนอยู่ที่ระดับราคาเจ็ดสิบกว่าบาท เมื่อก่อนนี้ทำถึงราคาราคาเก้าสิบห้าบาทตอนนี้ลงมาที่เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสองบาทเนี่ยเพราะนั้น recommendation ของทาง เอ เอส แอล ก็คือควรซื้อนะครับแล้วเล่นไปคุณจะขายที่แปดสิบบาทคุณจะขายที่เจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบบาทแปดสิบห้าบาทเก้าสิบบาทโอ้ได้หลายราคามากเลยเพราะนั้นเล่นระยะสั้นกลางยาวได้เลยในตัวฮานา
ครับ
อย่างไรก็ตามไม่ใช่มีฮานาตัวเดียวนะครับอาจจะเป็นตัว เค ซี อี ตัว Delta ซึ่ง Delta เนี่ยทำราคาประเมินไว้เนี่ยอยู่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบถึงสี่ร้อยสี่สิบ บาทลองพิจารณาดูครับส่วนตัวคงเจริญก็ใกล้เคียงกับฮานาตัวที่สองนั้นเป็นหุ้น ซี วี ฮะ ซี วี นี้อยู่ในพลังงานนะครับแต่เป็นลักษณะของการแกว่ง แนวรับที่สำคัญทาง เอ เอส แอล ทำแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ระดับราคาสามบาทครับแนวต้านอยู่ที่ประมาณสามบาทสามสิบสตางค์ในตัว ซี วี
ครับ
นะครับอีกตัวหนึ่งนั้นเป็นหุ้นที่มีลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นในแง่ของเอ่อผลการงาน เอส ไอ เอส เนี่ยนะครับแต่เป็นลักษณะการแกว่งให้แนวรับไว้อยู่ที่ระดับราคาสี่สิบบาทครับแนวต้านอยู่ที่สี่สิบหกบาทอย่างไรก็ตามนะครับผลการงานแบงค์เนี่ยเนี่ยจาก เค-Bank เนี่ยจะทะลุไประดับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทยากนะครับที่ระดับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทตรงเนี้ยจะตันตัน
ครับ
ไทยพาณิชย์ก็จะตันนะครับแล้วก็แบงก์กรุงเทพยังมีแกลบอยู่
อืม
นะครับส่วนกรุงไทยแบงก์จะยืนลักษณะทรงๆตัวแล้วครับแบงก์นั้นก็จะทรงตัวขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าเอาหุ้นที่น่าได้รับความนิยมเป็นหุ้นไฟฟ้า เป็นหุ้นพลังงานน้ำมันนะครับก็แล้วก็หุ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับเป็นหุ้นที่มีแนวโน้มค่อนข้างดีและถ้าใครสามารถที่จะลงทุนระยะกลางได้อย่างไรก็ตามนะครับให้ดู SET Index เป็นตัวเกณฑ์ด้วยนะครับเพราะ SET Index เนี่ยถ้าใกล้บริเวณที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับก็คือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ขึ้นไปขึ้นไป เก้าสิบ แล้วเนี่ย โอกาสที่จะผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยากเพราะนั้นจะมีลักษณะการแกว่งผมคิดว่า สถานการณ์นี้ มันคงจะเป็นการแกว่งภายในสักสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าอย่าลืมว่ามีเรื่องหนึ่งที่สำคัญเมื่อคืนนี้ที่ประกาศออกมาคือ
ครับ
อี ซี บี มีนโยบายที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับบ่ายนี้คงต้องไปดูว่าทางยุโรปเนี่ยมี Impact จากข่าวเมื่อวานนี้แล้ววันนี้เนี่ยจะ Impact ลงต่อหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ลงต่อนะครับยังสามารถยืนได้ พันเจ็ดร้อย จะเป็นเป้าหมายที่สำคัญครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จะเป็นเป้าหมายแรกสำหรับงานรอบนี้ครับผมครับ
ค่ะ ขอไปดูหุ้นที่เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้เห็นบ้างนะคะ
ครับ
ในกลุ่มค้าปลีก เรามองกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ครับปีกครับ เอ่อเรื่องที่ต่อเนื่องนั้นคงไม่ใช่ค้าปลีกอย่างเดียวครับเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเปิดบ้านเปิดเมือง
ค่ะ
การอะไรนะไอไอกินท่องเที่ยวอะไรที่เขาออกมานะมาตรการภาครัฐไอ้ตัวเนี้ยมันจะส่งผลทำให้ค้าปลีกเด่นมากก็คือตัว ซี พี โอ อย่างไรก็ตามตัว ซี พี โอ เนี่ยมีลักษณะของการปรับในสี่บาทแล้วนะครับแนวต้านสำคัญของตัว
ครับ
ซี พี โอ วางตำแหน่งไว้ที่ระดับราคาประมาณหกสิบหกบาทมากสุดอยู่ประมาณหกสิบหกบาทจะได้อยู่ประมาณสามบาทต่อหุ้นนะในตัว
ครับผม
ซี พี โอ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ยังไม่ค่อยมีตัวเด่นขึ้นมานะครับยกเว้นแต่ตัวของพวกแมคโครนะครับซึ่งเป็นข้อเกี่ยวจริงแล้วแมคโครเนี่ยเรียนก่อนว่าแมคโครราคาต่ำมากนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจตัวหนึ่งสำหรับการซื้อเพื่อถือระยะกลางยาวได้นะครับเพราะว่าราคาหุ้นเขาเป็นลักษณะของการอ่อนตัวแล้วการอ่อนตัวของแมคโครลงมาค่อนข้างจะลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหุ้นน่าสนใจครับส่วนหุ้น
ครับ อืม ครับ
อีกชุดหนึ่งเป็นหุ้น Global หุ้น Home Pro หุ้น ดี โอ Home สามตัวนี้เนี่ยยังดูโดดเด่นอยู่นะครับแต่ไอ
ครับ
แอล เอ็ม ยังยังยังขาดความน่าสนใจครับฝากอีกตัวหนึ่งนะครับผมเห็นหุ้นตัวหนึ่งแล้วที่ขึ้นมานะตอนนี้คือหุ้น เอ เอส เอ เอส คือหุ้นเกมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เราพูดถึง Metaverse เราพูดถึงไปขณะนี้เกมที่ไปรองรับกับ Metaverse เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างมีอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ระดับราคาลงไปที่ระดับยี่สิบสามบาทเอ่อยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยขณะนี้กลับขึ้นมาที่ระดับยี่สิบสามบาทแล้วเป้าหมายยี่สิบห้าบาทนี่อย่างต่ำ
ครับ
นะครับถ้ามองใครสามารถถือได้ยาวๆหน่อยสามารถทะลุผ่านยี่สิบห้าบาทไปได้ครับผมกับ
อืม อ่ะ สั้นๆตรงนี้นะครับถ้าใครลงทุนระยะสั้นอย่างที่คุณสุเชษฐ์บอกเป้าหมาย
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วถ้าคนอยากลงทุนระยะกลางถึงยาวล่ะครับ
ครับ
รอซื้อแถวไหนดีฮะ
ผลการงานบริกุมภา
ครับ
ปลายเดือนกุมภานี้นะครับพอผลการงานออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเห็นภาพในระยะกลางยาวเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นกลางยาวเนี่ยนะครับในแง่ของตัวอุตสาหกรรมต่างๆจะเห็นชัดเจนขึ้น
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามณวันนี้ถ้าเคาะโดยที่ยังไม่ต้องดูผลการงานนะนะคือไฟฟ้ามาครับน้ำมันมาครับ
ครับ
น้ำมันเนี่ยไม่ใช่แค่เก้าสิบเหรียญนะฮะคนมองน้ำมันไปที่ร้อยกับร้อยยี่สิบเหรียญอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวเราต้องลำบากหน่อยครับนะครับนี่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับมาไอ้สามกลุ่มเนี้ยเป็นตัวยืนหลักอยู่ครับแบงค์อ่ามีกลุ่มหนึ่งเพิ่งลืมไปเลย
ครับ
leasing ฮะ leasing เริ่มขยับในทิศทางหลายตัวหุ้นที่มีลักษณะปรับมานะครับหุ้นเด่นมากใน
ครับ อืม
leasing คือตัวสวัสด์นะนะครับระดับราคาเป้าหมายนะอยู่ที่ระดับราคาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทในตัวสวัสด์ก็ยังเป็นหุ้นเด่นสำหรับ งานการลงทุนสำหรับในตัวของ leasing อยู่ครับ เอ็ม ที ซี อีกตัวหนึ่งก็โอเคฮะน่าสนใจครับผมครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณพี่สุเชษฐ์มากนะคะ
ครับ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะทั้ง
ะ
ครับ
สองท่านคุณบอยคุณแพนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่ะนี่มุมมองนะครับของทางคุณสุเชษฐ์จาก เอ เอส แอล นะครับ เดี๋ยวไปดูค่ายอื่นกันบ้างว่ามีหุ้นแนะนำอะไรมาฝากกันในวันศุกร์ส่งท้ายปลายสัปดาห์แบบนี้นะครับ ไอร่าวันนี้แนะนำเป็นตัวไทยคมครับ
ส่วนทางด้านของกรุงศรีให้ไว้ที่ปตทสผและก็ท็อปไทยออยล์ค่ะ
เค ที บี เอส ที แนะนำเป็นตัว K-Bank ครับ
ทางด้านของ Maybank นะคะ ให้ไว้ที่ สเต็ก ค่ะ
ส่วนธนาชาตินะครับเลือกมาเป็น ดับเบิลยู เอช เอ ปตทสผและ บี อี ซี ครับ ช่วงนี้นะครับมีความรู้ดีๆส่งให้กับคุณผู้ชมเนี่ยมากมายหลายงานทีเดียวนะครับ มีอีกหนึ่งงานที่เราอยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ ก็คือบลจ.วันเขาจะจัดงานสัมมนาใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเตรียมพร้อมการลงทุนในโลกอนาคตนะครับบลจ.วันครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้าร่วมรับฟังงานสัมมนา วัน เอ เอ็ม Investment Forum สองพันยี่สิบสอง Embracing the Future A Shift in Investment Paradigm in the Digital Age นะครับ เตรียมพร้อมการลงทุนสู่โลกอนาคต ลงทุนแบบไหนสร้างผลตอบแทน พร้อมกับมีการบรรยายพิเศษในหัวข้อ Investing in the New Digital World นะครับ โดยดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกันกับผู้เชี่ยวชาญในแวดวงตลาดทุนมากมายนะครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถรับชมได้ฟรีในวันนี้เนี่ยนะฮะวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ตั้งแต่บ่าย สองโมงถึง สามโมงครึ่งนะครับ ไปดูได้ที่ Facebook ของ One Asset Management นะครับ อของ Pi Wealth Solution นะครับ หรือไปดูของเราก็ได้นะครับ Money and Banking Channel และการเงินธนาคาร YouTube นะครับ Money and Banking Channel ติดตามได้หลากหลายช่องทางเลยครับ
ติดตามกันนะคะ เทรนด์การลงทุน ธีมการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ เพื่อที่จะตอบโจทย์โลกอนาคต และสามารถสร้างผลตอบแทนที่แข็งแกร่งไปพร้อมกันแล้วค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่นะคะ สำหรับใครลงทุนในทองคำช่วงหน้ากลับมาประเมินสถานการณ์กันต่อค่ะ
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปคุยกันเกี่ยวกับแนวโน้มทองคำอย่างที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับ เอาใจคอลงทุนทองคำกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับคุณชลทิศนวลพลับนะครับ
ค่ะ
ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลฟิวเจอร์สอยู่ในสายคุยกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณชลทิศคะมาในช่วงนี้นะคะ เราจะเห็นภาพนะคะ ของการลงทุนในทองคำค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียว ช่วยประเมินปัจจัยให้นักลงทุนได้จับตาเป็นพิเศษหน่อยค่ะ
ปัจจัยสำหรับราคาทองคำช่วงนี้หลักๆมันก็คงเป็น เรื่องของเงินเฟ้อพวกนี้แหละมันก็คงต้องรอติดตามกันนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ผมก็ต้องเรียนก่อนว่าตอนนี้มันเดือนกุมภาพันธ์ใช่ปะเดือนแห่งความรักเป็นเดือนของวัยของอย่างผมกับน้องบอยอ่ะ
ครับ
วัยอย่างเรามันต้องเดือนนี้ใช่ไหม
<laughs>
เดือนที่แพ้นู่นเมษาผู้สูงอายุรอไปก่อน
ค่ะ วันครอบครัว
ปกติกุมภาพันธ์เนี่ย ปกติเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยโดย
ค่ะ
ครับ
เฉลี่ยประมาณสักสิบปีเนี่ยราคาทองมันจะปรับตัวลงไปใกล้ๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูปัจจัยฤดูกาลเนี่ยกุมภาพันธ์มันก็ดูจะไม่ใช่เป็นเดือนที่ดีของราคาทองถูกไหม
ครับ
แต่ทีนี้ถามต่อไปว่า ปีนี้มันจะเป็นอย่างทุกปีไหมผมก็ยังเชื่อว่ากุมภาเนี่ยความกังวลเรื่องดอกเบี้ยมันจะกดดันราคาทองอยู่แต่โดยสถิตินะฮะเวลาที่เขาขึ้นดอกเบี้ยแล้วจริงๆเนี่ยราคาทองมักจะดีดตัวกลับขึ้นมาซึ่งก็มีการประเมินกันว่า มีนาคมเวลาประชุมเฟดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนั่นหมายความว่าเดือนเดือนนี้ช่วงที่ราคาทองปรับตัวลงมาเนี่ยมันจะเป็นโอกาสในการที่จะซื้อเก็งกำไรได้นะครับคือสาเหตุที่ผมผมยังเชื่อว่าเรื่องเงินเฟ้อมันจะทำให้ราคาทองปรับตัวขึ้นเนี่ย เผอิญไปแอบดูมีมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาก็ประเมิน เขาใช้สูตรในการคำนวณราคาทองในอนาคตนะฮะซึ่งไอ้วิธีการคำนวณเนี่ยก็เป็นวิธีการทางสถิติซึ่งถามว่าทำไมผมถึงสนใจ ไอ้วารสารชิ้นบทความชิ้นนี้มันได้พิมพ์ในวารสารซึ่งมีความน่าเชื่อถือมากเลยอ่ะคือถ้าเป็นภาษาครูมหาวิทยาลัยก็บอก Scopus quartile ที่หนึ่งคือได้รับการอ้างอิงสูงอ่ะปรากฏว่าอะไรครับก็บอกว่า
ครับ
ไอ้เจ้า เงินเฟ้อเนี่ยมันจะมีผลต่อราคาทองคำช้าไปหกเดือนฮะ หมายความว่าราคาทองวันนี้มันมีผลมาจากหกเดือนที่แล้วแล้วดูว่าทำไมธนาคารกลางสหรัฐเขาถึงคาดการณ์ว่ามีนาคมเนี่ยราคาทองมันอาจจะ
อ๋อ
เริ่มเออไม่ใช่เงินเฟ้อมันอาจจะเริ่มปรับตัวลงคือเขาคิดว่าเงินเฟ้อมันจะเริ่มลงเพราะว่าราคาน้ำมันมันจะเริ่มลงในเดือนมีนาคมเนี่ย
ครับ
ลองคุณบอยพี่แพนลองไปดูด้วยว่าสหรัฐเนี่ย หิมะตกอยู่เลยฮะที่เท็กซัสเห็นอ่านข่าวว่าเช้าบอกหิมะตกคนอเมริกันบอกว่า
อืม
อืม
เฮ้ยหิมะปลอมนั่งเผาหิมะกันอยู่เลย <laughs> อย่างเงี้ยเออเขาก็มีความคิดแปลกๆนะถ้าเกิดหิมะยังตกอากาศยังหนาวราคาน้ำมันยังขึ้นเงินเฟ้อมันก็จะยังขึ้นน่ะแล้วไปดูว่าเงินเฟ้อมันเริ่มขึ้นหนักๆเดือนไหนครับเดือนตุลาคมปีที่แล้วค
ค่ะ
ครับ
ุณบอยกับพี่แพนก็นับไปสิตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาและมีนา
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าดูจากสถิติอันเนี้ยเดือนมีนาคมเนี่ยเงินเฟ้อยังขึ้นราคาทองก็ยังจะขึ้นต่อไปด้วยผมผมก็เลยยังมองว่าถ้าราคาทองยังเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็พันแปดหรือว่าต่ำกว่านั้นนิดหน่อยเนี่ยก็ถ้าเป็นท่านที่ถือทองคำแท่งหรือลงทุนระยะยาวเนี่ยยังคิดว่ายังยังโอเคอยู่นะแต่ถ้าหากว่าเป็นท่านที่จะเทรดเก็งกำไรระยะสั้นโดยเฉพาะในฟิวเจอร์เนี่ยเรียนเป็นว่าถ้าหากว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่สามารถผ่านหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสองศูนย์ได้ตรงนั้นเป็นแนวต้านครับอาจจะเลือกเก็งกำไรฝั่งขายกลับลงมาก่อนครับ
อืม ขอเป็นกลยุทธ์การลงทุนหน่อยครับ คือตรงนี้เนี่ยเราเราสามารถซื้อแล้วก็ไปรอขายเดือนหน้าอย่างที่คุณชลชิตบอกได้เลยไหม
ก็คิดอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอยจะซื้อให้สาวอันนี้ก็ไม่ว่าราคาไหนคุณบอยก็ต้องซื้อแล้วล่ะมันใกล้วาเลนไทน์แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าหากว่าจะเป็นที่จะใช้กลยุทธ์การเทรดจริงๆเนี่ยก็ที่เรียนราคาว่าถ้าถ้าถือได้นะแล้วก็บริหารพอร์ตโดยใช้ทองคำแท่งกับฟิวเจอร์คู่กันเนี่ยผมคิดว่าระดับราคาตรงนี้ก็ซื้อแล้วก็ไปรอขายช่วง
ครับ
มีนาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคิดว่าช่วงระยะสั้นเนี่ยราคาทองอาจจะซึมลงมาเดี๋ยวคุณก็รอสักหน่อยก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวพอมีรายงานการประชุมสหรัฐออกมาช่วงอาทิตย์ช่วงกลางเดือนอ่ะพอเปิดเผยรายงานการประชุมออกมาปุ๊บมันก็อาจจะทำให้ราคาทองทิ้งตัวลงไปสักรอบนึงอาจจะไปซื้อตรงนั้นอีกไม้หนึ่งก็ได้ครับ
ครับ ครับ อืม แต่ถ้าเงินเฟ้อมันลงมีนาจริง
ค่ะ
แปลว่าอีก หก เดือนข้างหน้าก็อาจจะเป็นขาลงของทองคำด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าอันเนี้ยในงานวิจัยเนี่ยมันจะมีข้อมูลหลายตัวเขาจะบอกว่ามีทั้งเงินเฟ้อมีทั้งปริมาณเงินและมีข้อมูลอื่นๆหลายตัวเลย
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอยจะเอาเรื่องเงินเฟ้อตัวเดียวเนี่ยผมก็ถามว่าถ้าเงินเฟ้อมันลงจริงอ่ะราคาทองมันก็อาจจะต้องปรับตัวลงแต่ไปดูข้อมูลสิครับว่าค่าจ้างก็ขึ้นวันนี้ก็มีประกาศรายงานค่าจ้างมาใช่ไหมถ้าหากว่าค่าจ้างมันยังขึ้นอยู่เนี่ยแล้วก็ราคาน้ำมันเก้าสิบเหรียญมันจะร้อยเหรียญเนี่ยเขาก็ประเมินกันอย่างนั้นโอกาสที่เงินเฟ้อมันจะลงเนี่ยผมผมคิดว่ามันคงแบบไม่ไม่ขึ้นไปแบบหนักๆแต่มันจะแขวนอยู่แถวๆนี้นะฮะประมาณสัก
อืม อืม ครับ
หกเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วถ้าหากมันทรงตัวอยู่อย่างเนี้ยมันก็เท่ากับว่ามันจะเป็นปัจจัยบวกอยู่เลยเลยคิดว่าโอกาสที่เงินเฟ้อจะปรับตัวลงไปเนี่ยผมคิดว่ายังมีค่อนข้างน้อยครับ
อืม
ค่ะงั้นมองหาต้นทุนต่ำๆกันบ้างนะคะ
ครับ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นภาพของความผันผวนราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมา มีจังหวะลงไปสักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ด้วย เราจะเห็นภาพแบบนั้นอีกหรือเปล่าคะ
มันมันก็มีความเป็นไปได้นะพี่เพราะว่าตอนนี้ที่เรียนว่าความกังวลเรื่องเรื่องขึ้นดอกเบี้ยความกังวลเรื่องลดสภาพคล่องเนี่ยมันมันก็ยังอยู่อ่ะแล้วก็ตลาดอาจจะต้องรอดูว่าเฟดเขาจะพูดยังไงใช่ไหมไอ้ช่วงก่อนที่จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอันเนี้ยมันจะมันจะเป็นช่วงที่แบบกดดันทั้งหุ้นทั้งทองจะเป็นอย่างนั้นอยู่แหละแต่ถ้าถ้าเกิดเขามีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วจริงๆเนี่ยผมคิดว่าทองมันจะขึ้นในตอนนั้นเพราะฉะนั้นถ้าที่พี่แพนถามว่ามีโอกาสที่จะลงไปต่ำๆไหมผมคิดว่าถ้าจะต่ำสุดในช่วงเดือนสองเดือนนี้หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์คงคงไม่ต่ำกว่านั้นแล้วมั้งฮะไม่ไม่น่าจะลงไปไกลครับ
อืม อ่ะ โอเค ได้ เดี๋ยวรอจับจังหวะกันดูจากกลยุทธ์ที่ทางคุณชลทิศฝากไว้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะ ทองคำนะครับ สรุปกันสั้นๆ ก็คือช่วงนี้อาจจะยังมองขึ้นอยู่ต่อนะครับ และถ้าหากใครอยากจะซื้อตอนนี้ แล้วไปขายในช่วงสักประมาณเดือนมีนาคมก็ยังเป็นจังหวะการลงทุนที่น่าสนใจ ถ้าอ้างอิงจากตัวเลขเงินเฟ้อที่เราเริ่มเห็นการเร่งตัวขึ้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ และแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นสายที่สะสมนะคะ หรือว่าลงทุนนะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นเก็งกำไรก็อาจจะต้องพิจารณาปัจจัยในรายวันที่เข้ามามีผลกระทบกับราคาทองด้วยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างหวือหวาเลยทีเดียวแหละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาอัปเดตฝากกันนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ จันทร์หน้า สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ